โอเคสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง ตัวของ correlation นะครับ บางคนอาจจะเห็นคลิปตัว EA ละ มันอาจจะเป็นเรื่องของปลายทาง นะครับ ว่าเราจะเอา correlation ไปใช้งานยังไง กับการ auto trade นะครับการสร้าง EA นะครับ ก็เลยพอนึกขึ้นได้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจในส่วนของ correlation นะครับ ว่าจริงๆแล้ว correlation นั้นคืออะไร นะครับ เนาะผมก็เลย ลองไป ค้นหาดูนะครับ ก็ใช้วิธีง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของก็ใช้ Google นะครับ Search เนาะแต่เดี๋ยวนี้ Google มันก็เป็นตัว AI ในการประมวลผลให้ละ ก็AI มันสรุปมาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือบอกว่า correlation เนี่ยก็คือมันเป็นการวัดค่าทางสถิตินะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันในเชิงทิศทาง เป็นยังไงนะครับ ก็คือมันจะเป็นการเปรียบเทียบตัวแปร2ตัวแปรเนาะถ้าเทียบในเรื่องของ Forex ก็คือเป็น คู่เงิน2คู่เทียบกันนะครับ ว่ามันมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันหรือตรงข้ามกัน ซึ่งค่าเนี่ยมันจะมีอยู่ระหว่าง -1 ถึง +1 ซึ่งถ้าเรามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ในส่วนของ -100% จนถึง บวก 100% นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าความสัมพันธ์เป็นเชิงบวกเนี่ยก็คือเคลื่อนไหวไปใน ทิศทางเดียวกันนะครับ หากถ้า เข้าใกล้ -1 แสดงว่ามีความสัมพันธ์เชิงลบ นั่นหมายความว่ายิ่งค่ามันไปใกล้บวก1 -1เนี่ยความสัมพันธ์มันจะยิ่งมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเข้าใกล้0แสดงว่า ตัวแปรนั้นแทบจะไม่มีความสัมพันธ์ เลยนะครับ จะไม่มีความสัมพันธ์กันเลย เนาะ อันนี้ส่วนค่าความสัมพันธ์เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็สรุปมาให้นะไม่ได้มีก็เหมือนที่อธิบายไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการแนะนำการไปใช้งานก็อย่างเช่น ใช้ในการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน อันนี้คือประเด็นหลักเลยที่เราไปใช้นะครับ ก็คือเราจะหา การลงทุนที่มีสินทรัพย์ที่มันดูมีความสัมพันธ์ เชิงลบนะครับ เพื่อลดความผันผวนนั่นเองก็คือเหมือนเอาไป hedging กัน นะครับ ในส่วนของด้านธุรกิจก็อาจจะหาความสัมพันธ์ของยอดขายกับการใช้จ่ายในด้านโฆษณาความสัมพันธ์อายุกับรายได้ ครับแล้วก็ด้านวิทยาศาสตร์นี้ก็ ดูความสัมพันธ์ระหว่างเชิงปริมาณเนาะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับตัว correlation และความหมายนะครับ ส่วนใครต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติมผมคิดว่าใน อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันมีหมดนะครับ เรื่อง AI เรื่องการค้นหามันช่วยได้ง่ายละก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ นะครับ อันนี้คือเรื่องของ correlation คราวนี้เรามาดูว่า การใช้งานจริงๆแล้วเวลาเราดูเนี่ย เราดูยังไงนะครับใน การเอามาใช้เทรดกับตัวของ Forex ผมก็เลยอันนี้ผมก็เลยไป หาตัว indicator ที่เขาใช้พอดกราฟเนาะ อันนี้ขี้เกียจทำเองก็เลยมันมีอยู่ละในตลาดดาวน์โหลดฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีอันนี้เป็น indicator รู้สึกจะชื่อ TZ Chart Overlay MT5 นะครับก็ สามารถดาวน์โหลด ได้ในตัวของ MQL5 ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดได้เลย search หานะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ทำเป็น Percent Change Correlation อันนี้ ผม ทำเองเนาะตัวนี้นะครับทำเอง ก็ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมใช้ ในการเทรดครับแล้วก็หา correlation ในการให้ signal ของ FDT signal นะครับตัวนี้ นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปิดในส่วนของ EA นะครับ EA ที่ผมใช้ ที่ผมทำแล้วก็คู่กับกราฟนะครับในการเปรียบเทียบกัน อันนี้ผมมายกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ผมมายกตัวอย่างตัวนี้ก่อน ตัว EU นะครับ EU กับตัว USD CHF นะครับก็ มันมี correlation ที่ค่อนข้างสูงประมาณสัก 92% เนาะถ้าเทียบเป็นตัวเลขที่เหมือนกับ AI เขาอธิบายก็คือประมาณสัก 0.9 นะครับ 0.9 คราวนี้อันนี้เป็นในส่วนของ เป็น percent change นะเป็น percent change นะครับ ส่วน อีกอันหนึ่งที่เป็นแบบ price นะครับเป็นราคาปิดนะครับก็อยู่ประมาณสัก96กันนะครับ96 90 กว่าเหมือนกัน ดังนั้นนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างตัวนี้มาให้ก็อันนี้เอามา ลงให้ดูละนะครับ ความว่ามันมีความขัดแย้งกันค่อนข้างมากเราจะเห็นได้เลยว่า ทรงกราฟเนาะอันบนก็คือ price นะครับอันบนคือ price ตัวนี้คือแบบใช้แบบ price ในการเทียบกันนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้แบบ percent change เราจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยกราฟมันถีบออกจากกันชัดเจนนะครับถีบออกจากกันอันเนี้ยคือมันเป็นลบอยู่ละเพราะว่ามัน ขัดแย้งกันเนาะมันไม่ได้ไปทางทิศทางเดียวกันครับอันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งลง นั่นก็คือความหมายที่บอกว่า correlation มันเป็นลบแล้ว percent change ข้างล่างก็จะเห็นได้เลยว่าอันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งลงเหมือนกัน นะครับคล้ายๆกันมันเลยเป็น percent change ที่ มันเหมือนกับ ของ price นั่นเองนะครับมันเหมือน price นั่นเอง อันนี้ก็คือ correlation ที่มันเป็นลบนะครับเนาะ คราวนี้มาดูในส่วนของคู่ที่มัน ที่มันจะมีความที่ไม่เหมือนกันของทั้งสองรูปแบบ ก็คือเมื่อกี้ผมเห็นจะเป็นในส่วนของ EU AUD CHF อันนี้จะเป็นบวกนะครับของ price จะเป็นบวก แล้วก็ของ percent change นะครับ percent change เนี่ยเป็นลบเดี๋ยวเราไปดูกราฟเป็นยังไงนะครับ ไปดูกราฟเป็นยังไง มันจะเป็นอะไรนะ EU กับ AUD CHF ใช่ไหมครับ ผมก็ปรับเป็นไม่รู้จะปรับให้ไหมนะโอเค อันนี้ก็คือมันจะเป็นลบเนาะ ข้างบนเป็นลบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งข้างล่าง percent change ผมเป็นยังไงเอ่ยเรามาดูอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบางช่วงของ EU กับ AUD CHF เนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูความสัมพันธ์มันเนี่ย ถ้าเราดูช่วงนี้ก่อน ช่วงนี้นี่คือ correlation เป็น ตอนจะมีช่วงนี้ที่มันเป็นลบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ที่มันเป็นบวกนะ ถ้าทุกคนดูดีๆนะครับ อันนี้ขึ้น อันนี้เป็นลบ อันนี้ลง อันนี้เป็นลบ แต่มันจะมีช่วงนี้ที่เป็นบวกนะครับ อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย จะเห็นว่าเป็นเทรนขึ้นเนาะ อันนี้เป็นลบนะครับ อันนี้ขึ้น อันนี้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาเราใช้ตัวของ price เนี่ย การเปลี่ยน correlation เนี่ย มันจะค่อนข้างง่ายนะครับ ในบางสกุลเงินนะครับ ถ้ามันไม่มี correlation ที่มันแบบหนักหน่วงจริงๆเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นลง บางทีก็ขึ้นนะครับ บางทีก็ลง แสดงว่า correlation มันจะผันผวนอยู่ตลอดนะครับ แล้วทำไมนะปัจจุบันตอนนี้ใน EA ผมมันบอกเป็นทิศทางเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าอันนี้มันลง อันนี้มันก็ลงนะครับ นั่นหมายความว่าในส่วนของ percent price เนี่ย มันก็เลยต้องเป็นบวก เพราะมันมีแนวโน้มทิศทางไปทางเดียวกัน เห็นไหมครับ อันนี้มันขึ้น อันนี้มันก็ขึ้น มันจะมีบางช่วงที่มันลง อาจจะมีช่วงเล็กๆตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็นลบกันอยู่เนาะ เพราะว่าอันนี้มันขึ้นนะ อันนี้มันขึ้น อันนี้มันลง มันก็เป็นลบนะครับ แต่ถ้าเรามาดูของความเสถียรความนิ่งกว่าของ percent change เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า เวลามันขึ้นมันลงเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ถีบก็ถีบออกจากกันนะ อันนี้มันก็จะเป็นลบ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงใช้ตัว percent change ในการให้ signal เพราะมันจะมีความนิ่งกว่า ครับความนิ่งกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดไม่ได้confirm ว่าทุกอย่างจะ100%ตามที่ผมแนะนำนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือที่มาว่าcorrelation มันมีประโยชน์ยังไง ดังนั้นเวลาเราเทรดเนี่ย เราเทรดนะครับ ประโยชน์ของการใช้เทรดของ correlation เราจะเห็นได้เลยว่า เวลาเราเทรดพวกนี้ สมมติว่าสัญญาณมันให้ เวลามันเป็น correlation ที่มันเป็นลบเนี่ยบางทีเรากำลัง buy ตัวนี้อยู่นะครับ buy อยู่ แต่เรา สมมุติว่าเรา sell อ่ะเรา sell ตัวนี้ ไม่รู้แหละ เราอาจจะเห็นสัญญาณอะไรสักอย่างเราเห็นว่ามันติดแนวรับแนวต้านตรงนี้ เรา sell เรา sell แต่ราคาไม่เป็นตามนี้บวก สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราไม่ต้อง hedging ตรงนี้นะครับ ว่าเราไม่ต้องมา hedge buy ตรงนี้นะว่าเราจะต้องมา buy ตามนี้เพื่อจะ hedging ให้เราทำการ sell คู่ที่มันเป็น correlation ที่มันเป็นแบบเนี้ย correlation ที่มันเป็นลบ เป็นบวกนะอ่ะให้ดูตามจังหวะนะให้เราอาจจะมองว่าตรงเนี้ยเมื่อกี้เรา sell ตรงนี้เราติดลบใช่ไหมครับ เราหาคู่ที่มันเป็น correlation กัน เรา sell เราอาจจะ sell ตรงนี้นะครับ sell มันก็อาจจะเป็นการ hedging กันไปในตัวนะครับ ดังนั้นเวลาตัวนี้มันบวก เวลามันลงใช่ไหมครับ ตัวนี้มันก็จะบวก ตัวนี้มันลบเนาะ มันก็จะทำการ hedging กันได้ นั่นคือการกระจายความเสี่ยง หรือการ hedging แบบข้ามสกุลเงิน ข้ามคู่เงินนะครับ นี่คือประโยชน์ของ correlation นะครับที่เราจะไปต่อยอดได้นะครับ หรือการเก็งกำไร เรามองว่ามันเป็นลบ อันหนึ่ง sell เราอาจจะอันหนึ่งอาจจะ buy ถ้าสมมติมันถูกทางนะครับ ถ้า signal เราแม่นพอ อันนี้ buy อันหนึ่งอาจจะ sell คุณก็จะได้กำไรทั้งสองทางนะครับ นั่นเองเนาะนะครับ นี่คือ correlation แต่คราวนี้นะครับ การจะมาหา correlation ทุกตัว เราลองคำนวณกันเล่นๆนะลองคำนวณกันเล่นๆว่า การจะหา correlation ทั้งหมดของเฉพาะสกุลเงินที่อยู่ใน forex นะครับ ที่อยู่ในเนี้ยตั้งแต่ ACAD จนถึงไม่รวมทองคำนะ อาจจะเป็นสกุลเงินหลักๆ ไม่รวมตัวพวกนี้นะอาจจะถึง UCAD คือโดยหลักแล้วคู่เงินมันจะมีทั้งหมด 27 คู่ 27 คู่หลัก คราวนี้ 27 คู่หลัก เราไปเอาไป match เราเอาไปหาความสัมพันธ์แต่ละตัว ดังนั้นถ้ามันไม่รวมตัวของมันเองใช่ไหมครับ มันจะเป็น 26 ใช่ไหมครับ 27 ตัวคูณกับ 26 คูณกับ 26นะไม่รวมตัวมันเองนะครับ ไม่รวมตัวมันเองนะ มันจะอยู่ประมาณสัก 702 คู่นะครับ 702 คู่ที่เราจะต้องไปหาความสัมพันธ์ โดยที่จะต้องมาสร้างกราฟพวกนี้ทีละตัวทีละตัวว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไง เปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องแบบ manual แล้วไปหาเอง เพื่อที่จะ hedging หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้น การที่มาของตัว EA ที่ผมสร้างขึ้นมา มันก็เลยตอบโจทย์ตรงที่ว่าเวลาเราหาตัวของ correlation พวกนี้ มันสามารถใช้เป็นเหมือนกับตัว dashboard เป็นตัว panel เราไม่ต้องเทรด เราไม่ต้องใช้ auto trade ก็ได้ แต่เราเอามามอนิเตอร์ครับ เอาง่ายๆ อย่างตัวเนี้ย จริงๆมันจะบอกว่ามันไม่น่าจะใช่1ต่อ 26นะ มันจะเป็น1ต่อ 27นะครับ มันจะเป็น1ต่อ 27นี่มันจะมีอยู่ 27 คู่เนาะ แล้วก็มีคู่เงินตรงนี้ จริงๆมันควรจะเป็น 27 คูณกับ 27 มันจะเป็น 27 คูณกับ 27 มันจะเป็น 729 คู่นะครับ อันนี้คือที่ถูก 729 คู่ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาคุณ manual คุณต้องไปมอนิเตอร์ทีละตัวทีละตัวทีละตัวเพื่อหาความสัมพันธ์นะครับ แต่ถ้าเราใช้ EA ตัวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณเห็นเลยว่าตั้งแต่ EU มาตั้งแต่สกุลเงินเนี่ย คุณไล่ดูทีละตัวเลยนะครับ ดูแค่ตัวเลขพอครับ ดูแค่ตัวเลข ดูแค่ตัวเลขก็จะรู้แล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นในสัมพันธ์กันหรือขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วนี่ว่าการติดลบความหมายคืออะไร การเป็นบวกความหมายคืออะไรนะครับนะก็เวลามันช่วยได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาคุณไปเทรดแบบ manual เปิดมือ แล้วเราต้องการที่จะ hedging หรือเพื่อดูความสัมพันธ์ สมมติเราเทรด EU อยู่ เราต้องมาหาความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยตอนนี้ EU มันสัมพันธ์กับคู่ไหนมากที่สุด อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าเราอาจจะไปตั้งใน EA ก็ได้นะครับ ตั้งใน EA ว่าความสัมพันธ์ที่มันมากเกินกว่า 80% เกินกว่า 80% ก็จะเป็น 0.8 ถูกไหมครับ 0.8 ตัวนี้ก็ปรับเป็นสัก 1 ไปเลยก็ได้ครับ maximum เนาะอาจจะเป็น อันนี้มันอยู่ระหว่างเนาะ 0.3 ถึง 0.7 มันถึงจะโชว์เป็นสีนะ เราก็อาจจะปรับเป็น 0.8 ถึง 1 อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะแสดงออกมานะครับเราก็จะเห็นละ ถ้าเรามาดูเนี่ย อย่าง EU สมมติว่าเราติดเทรด เราอาจจะไม่รู้แหละกราฟมันเป็นยังไง กราฟมันเป็นยังไง สมมุติว่าเราเปิดเทรด EU ใช่ไหม EU กราฟตอนเนี้ยมันกำลังเป็นขาลงเนาะ ขาลงนะครับ ขาลง สมมุติว่าขาลงนะครับ EU คือขาลง แต่เราตามมองว่าเฮ้ยตอนนั้นอ่ะเราเปิดตรงเนี้ยเราเห็นมันเบรกอ่ะสมมุติว่าเราเห็นมันเบรกนะ เราเปิด buy ไปถูกไหมครับเราเปิด buy เราเห็นมันเบรกเราเปิด buy อ้าวแต่กราฟไม่เป็นอย่างนั้น ตอนนี้เราติดลบอยู่ แต่เรารู้นี่ว่าตอนเนี้ยค่าที่เราต้องการที่จะดูว่าอะไรที่มันวิ่ง เหมือนกับ EU มีคู่ไหนบ้างเราก็ไปดูเลย อันนี้มันเป็น price เนาะเป็น price ก็ต้องดูตัวนี้ มันวิ่งเหมือนกับ EU มีตัวไหนนะครับ ก็จะมีตัว ไหนเอ่ยตัวนี้นะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้อยู่73ครับตัวนี้82นะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ประมาณนี้เนาะ เราก็ไปดู ถ้าเราจะดู อาจจะดู GU เนาะ GU ตัวนี้นะครับ GU เราก็ไปดู ว่า GU เป็นยังไงนะครับ เราจะเห็นได้เลยเป็นอย่างนี้ เนาะ เราเห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ สิ่งที่ เราทำคือ นี้นะครับเราเบรกเมื่อกี้สีฟ้านะเราเบรกเราเปิด buy ถูกไหมครับแต่เรารู้นี่ว่าตอนนี้ค่าที่มันเป็นบวกต่อกันเนี่ยก็คือ GU เราอาจจะ เปิด buy ตรงนี้ แต่เราเห็นมัน ไม่ค่อยโอเคแล้วเราอาจจะเข้าแท่งนี้เราเห็นมันไม่ค่อยโอเค เราอาจจะมาเปิด sell ตรงแท่งนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราเปิด sell ตรงแท่งนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออันนี้มันค่อยๆไหลลงโอเคละมันอาจจะ ไหลลงมันก็จะคานกันอยู่มันเป็นการ hedging กันอยู่นะครับ hedging กันอยู่ก็ รอนะครับรอว่า timing หรือว่า correlation ที่มันจะมีจังหวะที่มันจะอาจจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะครับ นะเปลี่ยนไปมันจะมีช่วงเล็กๆเนี่ยที่มันจะเห็นได้ว่า อันนี้มันขึ้นเหมือนกัน จะเห็นช่วงเนี้ยที่มันขึ้นแต่เนี้ยมันลงมันจะมีช่วง correlation ที่มันเปลี่ยนอยู่ เราก็รอช่วงนั้นนะครับ พอถ้าเรา hedging แบบเนี้ย มันต่างยังไงกับการ hedging ในคู่เงินปกติถ้าคุณ hedging ในคู่เงินปกติเนี่ย คุณจะแทบไม่เห็นตัวของที่มันจะเป็นบวกเลยนะครับคู่เงินเพราะว่ามันจะคานกันอยู่อย่างนั้นเนาะ hedging นะแต่ถ้าเราคานกันระหว่างสกุลเงินเนี่ยมันจะมีแกลบที่มันจะ มีช่วงอยู่นิดๆนะครับก็คือช่วงนั้นอ่ะเราอาจจะปิด ให้ที่มันเป็น profit ที่มันอาจจะ cover ทุนของเรานะครับอาจจะเป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปก่อน นะ มันก็จะช่วยเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงตรงนั้นได้นะครับ กลับมาในเรื่องของ EA นะครับ ก็ EA ตัวนี้นะครับก็จริงๆเคยอธิบายการใช้งานอะไรไว้แล้วแต่ผมมาพูดถึงว่าประโยชน์แล้วก็การนำไปใช้งาน แล้วก็การ อำนวยความสะดวกว่าเราใช้เนี่ยมันไม่ได้ว่าใช้แค่เป็น Auto Trade นะ Auto Trade ก็ส่วนหนึ่งแหละ มันสะดวกมันง่ายในการทำกำไรนะครับ แต่สิ่งที่มันช่วยเราเลย เราจะมาวิเคราะห์ตัวของ correlation ทั้งหมด 729 คู่จริงๆเลยครับ โดยใช้ ตัว indicator พวกนี้นะครับในการหา ว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไงเนี่ย เราต้องมาคอยคีย์เอง เนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็มันอาจจะมีหลายๆอาจจะมีหลายๆคนหลายๆที่ที่เขาอาจจะมีวิธีในการคำนวณ correlation หรือวิธีการต่างๆ เพราะว่าจริงๆมันมีวิธีการดูอีกมากมายนะครับ คือถ้าเราดูว่า อาจจะดู correlation เนี่ย correlation ของ FX อย่างเงี้ย จริงๆใน MyFXBook มันก็มี นะครับ แต่เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันคืออะไรนะครับ มันเป็นมี period time frame day มันยืดหยุ่นได้ไม่มากนะครับ ยืดหยุ่นได้ไม่มาก time frame day แล้วเราจะหา correlation เท่าไหร่ อันเนี้ย คือจริงๆมันมีหลายเว็บไซต์นะครับ หลายเว็บไซต์มากเนี่ย ผมก็เคยเข้าไปดูอยู่ว่ามันเป็นยังไงเพื่อใช้เทียบค่า แต่ ก็ไม่ได้ เอามาตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ก็เลยสร้างเป็น correlation ของตัวเองขึ้นมา แต่หลักการวิธีคิดเหมือนกันนะครับ หลักการวิธีคิดเหมือนกันเนาะ มันก็จะมีอยู่นะครับการสร้าง correlation คือในเว็บไซต์มันก็มีแหละ การสร้าง correlation พวกนี้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับ แต่ EA ที่ผมทำในตัวของ MT5 เนี่ย ตัวของ MT5 นะครับ ตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะตอบโจทย์ ได้นะครับ ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด 729 คู่ โดยเราเพียงแค่ มอนิเตอร์ในแดชบอร์ดนะครับ โดยใช้จะเป็นการ manual เอง ดูทีละคู่มาวิเคราะห์เอง หรือจะเป็นโหมดแบบ auto scan นะครับ คือถ้าเราแค่มอนิเตอร์เนี่ย auto เราก็ไม่ต้องเปิดนะ auto ก็ไม่ต้องเปิด ก็ไม่ต้องเทรดนะครับ นะ ก็ให้มันสแกนไป อันนี้คือใช้ในการเทรดอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเราต้องการใช้มอนิเตอร์ก็เป็น manual ดีกว่า นะครับ เนาะก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะยาว แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการที่มา พูดถึงเรื่อง correlation ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวตัว EA เนี่ย ไม่ใช่ตัว EA ตัวของเครื่องมือนะครับ ผมอาจจะให้ลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับ เผื่อใครแบบอยากเอาไปศึกษาเรื่องของ correlation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ แบบ price เอง หรือแบบเป็นแบบ percent change นะครับ ก็ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนจบ ครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ ไว้ให้ด้วยละกันครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับสำหรับตัว EA นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ถ้าสนใจนะครับ EA ตัวนี้เป็นตัวของ correlation นะครับ correlation Trading Panel นะครับใช้งานสะดวกนะครับตัวนี้ ใช้ง่ายนะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดี คนนะครับจาก Forex Dashboard Thailand